มวยคู่ต่อไปคือคู่ที่สามท่านจะได้ชมการชกของนักมวยฝ่ายแดงรองแชมเปี้โลกอันดับที่9รุ่นไลฟลายเวทของสมาคมมวยโลก WBA และยังดำรงตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นจูเนยฟลายเวทของสาภาพมวยโลก WBU อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยขึ้นชกในวันนี้ด้วยน้ำหนักตัว110ปอนด์เขาคือพงศักดิ์เล็กนครทองปักวิว นักมวยฝ่ายน้ําเงินคู่ชกของพงศักดิ์เล็กในวันนี้ขึ้นชกในน้ําหนักตัว108ปอนด์มีสมญานามว่าไอ้มัดผีสิงแห่งฟิลิปปินส์เขาคืออลันเลนิตา้ากรรมการห้ามบนเวทีคู่นี้ได้แก่ทีระนาวังวรากรรมการานั้กแฬงคือสินชัยรัศมีเฟื่องประดมนาบางช้างและสุจินแจ่มแจ้ง แต่ต่อไปนี้ลีลาเบียสดยื้อโรองแรมทาวินทาวถนนศรีวราขอเชิญร่วมฉลองวันเปิดวันที่25พฤศจิกายานนี้พบก,กับโชว์ต่างประเทศปราบหมายทุกมุมโลกเปิดบร,ริการ12นาฬกาถึง24นาฬกาทุกวันวันนี้จะมอบเงินสด3,000บาทโดยคุณดำสาดาวให้แก่นักมวยไทยอีซี่พับโดยคุณจังกรพุตานมอบปรกันมูลค่า5,000บาท โฟไทม์ผับโดยดีเจชายปัญญาพิทักษ์พงศ์มอบบัตกนัมมูลค่า5,000บาทให้ไฟ2002สำรรงโดยคุณเจริญแก้วยอดล่ามอบบัตรกานันมูลค่า5,000บาทบริษัทน้ำมันปิตโตรเลียมไทยจำกัดมอบน้ำมันเครื่องสเตตแม g กนัม CF4 สุดแปรงสุดฤทธิ์และน้ำดื่มแร่นองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพแต่ราคาแค่น้ำดื่มธรมรมดาเท่านั้นมอบโดย เสียดอนและขอเชิญท่านชมมวยคู่3ามต่อไปได้เลยครับมาชมกันบนเวทีนะครับก็พงศักดิ์เล็กนคะรทองปาร์ควิวตอนนี้ก็อยู่อันดับ9ในรุ่นไลฟ์ฟลาเวทของ w b a แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนในรุ่นจูเนียร์ฟลาเวทของ w b u ด้วยนะครับคู่นี้ชกกัน6ยกชกมา22ครั้งแพ้เพียง2ครั้งที่แพ้2ครั้งก็แพ้เจอรี่ปาหยาย2ครั้ง แล้วก็ที่ว่ามีใช้ยาว่าไอ้หมัดเพชรฆาตรว่าหมัดผีสิงคุณชัยทัศน์เจียนให้ทราบนะครับครับที่มาที่ไปของใช้ยานี้ก็อลันเรนิต้านะครับปีนี้อายุ21นะครับเป็นมวยจากบินดดนเนลนะครับเจ้าของสถิติต่อยทั้งหมด28ครั้งครับชนะน็อก5ชนะคะแนน17ครับแพ้น็อกไม่มีครับแพ้คะแนน3แล้วก็เสมอ3ครั้งเคยมาชกเมืองไทยเพียงครั้งเดียวครับมาต่อยกับพยักนครหลวงโปรโมชั่นครับรองแชมป์โลกของ w b c ที่ช่องเจษสีเมื่อต้นปี40นะครับแล้วก็ ชนะนอกพยักนครหลวงโปรโมชั่นยกที่2ด้วยครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้มาเมืองไทยอีกเลยครับจนกระทั่งมาชกกับพงศักด์เล็กวันนี้ครับเป็นครั้งที่2ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับเขาได้รับฉาย,ยาว่าเป็นไอหมัดผีสิงไอหมัดเพชรฆ่าครับเพราะเนื่องจากว่าไปชกอะไนั้นเรดิต้านี่ไปชกกันักมวยฟรปปินชาติเดียวกันครับที่ชื่อว่ามาวินคอร์ปสครับที่เมืองบินดาเนา,นา และก็ชนะนอกในยกที่7ครับโดยคู่ชกมาวินคาโพสตนั้นถูกพาส่งโรงพยาบาลครับแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในคืนวันชกครับเขาก็เลยได้รับฉายาว่าไอ้หมัดพีสิงห์หรือไอ้หมัดเพชรฆาครับนี่คือที่มาของฉายาอลันเลนิต้าครับนี่และครับคุณชัยแทนกก็เลยเรียนให้ทราบนะครับที่มาที่ไปของอลันเลนิต้านะครับแล้วก็วันนี้นกแร่ร้วประยุทธ์สายคำก็เรียนให้ทราบว่าคืนนี้ที่ดารากาเฟ่มีดาวมยุรีนะครับ22ที่วิลล่าก็มีรุ่งสุริยา จากลาซาดอนนองพบกับโชว์จากโรมาเนียด้วยนะครับต้องขอขอบคุณคุณจุลีมาดฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเพชรยินดีโปรโมชั่นนะครับดูเลยครับมีศักอยู่ที่ไหล่ขวาครับตุดันทีเดียวครับสำหรับอลันอลันเลนิต้ามาชมบนเวทีนะครับคู่นี้ของเราเป็นมวยซ้ายน้ำหนักได้เปรียบ2ปอนร้อยสิบโดนขวาไปหมัดโดนตัด1-2ไปอีก2หมัดอลันเลนิต้าโคงศักดิ์เล็กรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับ เป็นมวยร่างกายสดอายุเพียง21 22เตาว่าย่าง22เท่านั้นขณะน,นี้ช่องเจ็ดสีถ่ายท่อสดนะครับที่เพสแลนด์ปอกุ้งเผารัชดาที่นี่ก็มีครบวงจรนะครับมีทั้งตำนานเพลงเพื่อชีวิตบอยอิสารตำนานเพลงแล้วก็มีทั้งซีฟู้ดด้วยโดยคุณปัญญาทองไทยนะครับบริหารงานและคืนแต่ละคืน,คนช่องเจดสีก็ถ่ายท่อสดวันนี้โดยเริ่มมาตั้งแต่เวลา16นาฬกาเพชรดีดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น โดยคุณวิรัติวชิระรัตนวงศ์ดำเนินการถ่ายทอดสดโดยคุณธเนศแสงแก้วนะครับแล้วก็ไฟที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในรอบปีครับถือว่าเป็นซุปเปอร์ไฟบิ๊กไฟเลยก็วันที่4ธันวาครับตรงกับวันศุกร์นะครับที่ท้องสนามหลวงครับศึกยอดมวยโลก WBC นะครับชัดชัย 3K แบตเตอรี่จะป้องกันตำแหน่งกับแมนนี่แพ็คเกียวครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์โดยมีวิคอยครับคุณทวัชัยสัจจคุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งครับประธานจัดการแข่งขันครับ ขอบคุณคันเทคส,สนับสนุนทุกพลังสู่เอเจินเกมส์ใช้บริการปั้มน้ำมันของคันเทคทุก200บาทรับคูปองเชียร์รุ่นโชคใหญ่3รุ่นขอบคุณคุณ,คณมานะฮารินรารนนท์บร,ริษัท3าเคแบตเตอรี่จำกัดคุณเลิศจิติวานิชบร,ริษัทสยามพาร์ครุปจำกัดมหาชนเอสโซลูป,ปิกอัพเทอร์โบสปีดแรงไม่กลัวร้อนคุณวิทยาโชคปัญญารั์เจ,จ้าของแป้งเด็กน่ารักบร,ริษัทเบียร์ไทย1991ากจำกัดบรรบรรเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกครับมาชมกันต่อนะครับยกนี้ยกที่2องพวงศักดิ์เล็ก เ็นมวยซ้ายอัลันเลนิต้านี่ยท่าทางน่ากลัวประเภทมาขามครึ่งข้อนะครับเตี้ยมหาภัยทีเดียวมาแต่ดูแล้วคู่นี้มาดูว่าใครจะบวกหรือว,ว่าใครจะน็อกใครขวาของอลันเลนิต้าจากฟิลิปปินมาหุกสองหมัดนี่เสียหลักคงศักเล็กขวากระแทกซ้ายอีกหมัดหนึ่งอย่างไม่ชัง อารันเลนิต้านี่ไม่มีเชิงเท่าไหร่แต่ว่ามีลูกแรงเล่นของแรงเล่นของหนักตลอดโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็กไปอีกเป็นการชกกันระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวานะครับดุดันทีเดียวครับแม่โดนซ้ายจิ้มหงายออกไปเลยครับอารันเลนิต้าล่าสุดนี่ต่อยเพื่อนร่วมชาตินะครับนักมวยพุทิปินชาติเดียวกันแลยครับถึงกับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคาดว่าน,น่าจะเกี่ยวกับเลือดข้างในสมองนะครับ ฉะนั้นนอกภายในยกที่7ครับวันนี้มาเจอกับพงศักดิ์เล็กนครท,ทองปากวิวเรามาดูว่าฟอร์มวันนี้ของพงศักดิ์เล็กวันนี้ก็อยู่อันดับ9ของ w b p a นะครับเป็นแชมป์ของ WBU ด้วยพงศักดิ์เล็กเป็นมวยที่หัวใจดีความแข็งแรงใช้ได้ออกหมัดแรง 1, 2, 3, 3หมัดลันเลโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็กขออีกหมัดนึง คำคำไปเปรื่อยเบียติดไปผูขวาตัดลำตัวดันอลาลูตามวยฟิลิปปินกระดูแข็งขอบคุณน้ำมันเครื่องสเตทแมคกนัม c f เใหม่สุดแรงสุดฤทธิ์บริษัทบริเจซีบันดีไทยจำกัดสำนึกดีสังคมดีบริษัทเบียร์ไทย1991ากจำกัดเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกคุณเฉวงลักษณะวิราชจากรุงเรืองทัวร์พีทีทีแมจากปตท,ทน้ำมันเบนซินสำหรับรถ,รถมอเตอร์ไซค์ครับ มาชมบนเวทีกำลังสนุกยกในยก3โดนซ้ายของโดน1น1อีกราลันติต้าโดนไป2ซ้สาหมัดแรงเชียร์ของแฟนที่ปอกุ้งเผาทชดานะครับเรียวว่าส่งเสียงลืมไปแล้วคู่นี้ขอให้มันน็อกกันไปเลยหงสักเล็ก12ึสครับอีกซ้ายหมัดน,นี่คล่อมไปนิดนึงแล้วก็เปิดแล้ววันนี้นะครับสิงเบียร์การเดินรัตนที่เบรดดื่มเบียร์สดๆราคาถูกอาหารจานเด็ดพร้อมโชว์ศิลปินมากมายโดยคุณปัญญาทองไทย เบียสิงเบียไทยโดนขวาของอารันเลนิต้าไปหมัดหนึ่งพงศักดิ์เล็กแม่เป็นมวยที่ออกแรงรุนแรงนะครับพลาดในหัวขมำไปเลยทีเดียวอารันเลนิต้าพงศักดิ์เล็กติดอีกเป็นโอ้โหหนึ่งสองสามหลังไม่เต็มหมัดดูเหมือนว่าออกอาการซึมๆลนะครับอารันเลนิต้าทานที่จะมาพักผ่อนที่ปอกุ้งเผาก็สบายใจได้เลยครับว่ามาที่นี่แล้วครบเครื่องนะครับทุกอย่างครับเรื่องของความบันเทิงครับ ท่านที่ชอบประเภทอีสานก็มีแหม่ปออีสานครับเพลงพืชอชีิิตก็มีอีกฝั่งนึงครับเป็นเพลงพืชอชีิิตแล้วก็มีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารนานาชาติครับบริการตลอดเวลารวมทั้งร้านเบียร์สดโตนติดยซ้ายกระเด้งออกไปเลยครับไอหมัดผีสิงครับองศักดิ์เล่นด้อยากจะลองของเหมือนกันนะครับว่าที่ต่อย เพื่อนร่วมชาติเสียชีวิตนั้นวันนี้เจอกับพงศักดิ์เล็กนั้นใครจะเสียชีวิตครับมาชมกันต่อนะครับมาโดนขยับขยับไปอีกมาดูแล้วของเราในรัดกลุ่มแล้วออกเนียนออกแคบออกแม่นดุลยาการโชคของพงศักดิ์เล็กวันนี้พัฒนาโอ้โหหุกขวาตัดลําตัวของอารันเลดิตาโมดหนังสือพิมพ์สยามราชบับเดีเดอ่านได้ทั้งครอบครัวเลยครับ ห้องอาหารบ้านไทยลาวซอยร่วมสลิมิตหลังมอชิดเก่าอาหารดีราคากันเอง2 7 2 3 6 6, 6 0นิตยสารมหาเศรษฐีมอบโชคแด่ท่านหาซื้ออ่านกันได้ครับรุ่งเรืองทัวร์โดยไลออนทเวงลักษณะวิลลาครับขอเชิญไลออนไทยทุกท่านร่วมประชุมโอซิลน,นเมืองโยโกโฮาม่าประเทศญี่ปุ่นครับตั้งแต่วันที่25-29ถึงพฤศจิกายนนี้ครับติดต่อที่รุ่งเรืองทัวร์นะครับวันนี้ข้อมูลก็จากคุณมนวิระนะครับฝ่ายข่าวกีฬาของสปิมเดลินิวมาดูบนเวทีกัน พงศักดิ์เล็กยามจะเก็บเหมื่นกันก็เป็นที่น่าเสียดายครับท่านผู้ชมครับเวลาของการถ่ายเทอาสดนั้นคงจะจบลงแค่ยกนีนครับแล้วก็ต้องลาท่านไปถ้าหากว่าไม่ทราบผลก็ขอให้แฟนมวยนั้นติดตามผลมวยคู่นี้ได้ที่ภาคข่าวกีฬาของช่องเจ็ดสีนะครับลุ้นกันต่อครับอีก2นาทีเศษๆนี่แหละครับทราบหรือไม่ทราบว่าใครชนะครับมาดูบนเวทีมาตอนนี้พงศักดิ์เล็กเร่งแล้วนะครับ ตามใบสั่งของแฟนเลยบอกว่าให้เร่งให้นอกให้ได้อาราลนต้านี่โดนไปสองสามัดต,ตื้อไปแล้วนะครับชักดินไม่ออกหนีไม่ได้แล้วผงสักเล็กเบียดอีกขยับขยับไปเรื่อยหญิงซ้าย1-2ตัดลำตัวของอารนลนโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งเร่งเข้าไปอีกเอาไหม1่3โดนเยอะนะครับอาราลนิต้ายกนี้เริ่มจะเดินแลกด้วย ถ้าว่านอก,กันยกนี้ก็ถือว่าพอเหมาะพอเจาะกับเวลาแล้วครับดูว่าพงศักดิ์เล็กจะทําให้ทุกอย่างนั้นลงตัวพอดีหรือไม่ครับแต่ว่าอารันเลนิต้านันอออาการเยอะแล้วนะครับตอนนี้ทําท่าจุกนะครับอารันเลนิต้าเรงอีกอีกมัดนึงยังไม่ไม่ได้นะครับขยับขยับอีกกลัวสวนเหมือนกันพงศักดิ์เล็กเบียดไปด้วย อาล,ลีนตาทำท่าจะลงเมือนกันโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็กช่วงสำคัญกำลังจะมาถึงครับในขณะกรรมการเตือนนิดครับว่าต่อยต่ำนะครับต่อยต่ำกว่าเข็มขัดครับที่ห้องข่าวของช่องจดสีที่สถานีใหญ่นั้นเตรียมพร้อมครับที่จะนำเสนอข่าวกับท่านผู้ชมข่าว เป็นข่าวภาค18นาฬิกานะครับต้องจบยกนี้แล้วครับคงจะตัดกลับไปที่ห้องสรงใหญ่ให้ท่านได้ชมข่าวเป็นประจำนะครับถ้าหากว่าไม่ทราบผลมวยคู่นี้ก็ติดตามนะครับรับทราบผลได้ที่ช่วงภาคข่าวกีฬาครับหมดยกแล้วครับ,รบเวลาของการถ่ายทอดสดนั้นก็หมดลงพอดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับโปรแกรมใหญ่นั้นวันที่4นะครับที่ท้องสนามหลวงช่องจัศีจะถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชม3ชมชั่วโมงเต็มครับก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่วันอาทิตย์พรุ่งนี้ครับในแบบของมวยไทยและก็กลับไปชมข่าวภาค18บแปการของช่องจัตีครับสวัสดีครับ